สวัสดีนายท่านทุกท่านด้วยนะกองกองยินดีที่ได้รู้จักนะ วันนี้คิโยมิ จะพานายท่าน ไปเอาสมบัติจุดหนึ่งที่คาดว่า นายท่านหลายท่านและหลายแรง หรือหลายระดับโลก น่าจะพลาดจุดนี้กันเยอะเลยนะเคียมิเองก็ยังพลาดนะกองกอง จุดนี้เคียมิอยู่ตรงแถวบริเวณ Liyue ตรงใกล้ๆแถวศาลเจ้าของที่ ของอะไรนะศาลเจ้าของสหายของเซียวอยู่นะที่เป็นนก รู้สึกเป็นนกเซียนนะของกอง ปัจจุบันนี้เขาก็เป็นรูปปั้นนะส่วนเนื้อเรื่องยังไงก็ ลองไปตามดูเอาแล้วกันนะก้องไม่ spoil ไม่ spoil ของก้อง เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปนะ จุดที่ว่ากันว่า นายท่านน่าจะพลาดกันเกือบทุกท่านเลยอ่ะก้อง อะไรเอ่ย นู่นอ่ะ นู่นอ่ะก้องก้อง ตรงนู้นเนี่ยนี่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 ก้อง เชื่อว่าหลายท่านน่าจะพลาดจุดนี้กันหมดเลยอ่ะ เคียมิก็พลาดเองอ่ะก้อง ที่เคียมิรู้เพราะว่ามีนายท่านหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขามาเอา อัปเดตในตรงทวิตเตอร์นะเดี๋ยวสักครู่นะ จำได้ว่ามีชื่อทวิตของนายท่านหนึ่งนะ แต่เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นอะค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึง อิซึ อิ อิซึอิอิซึอิมั้ง อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าอ่านยากจริงๆคือเป็นแบบ อ่านแบบชิดๆเลยอ่ะ ก้อง ซึ่งเขา โพสต์ภาพทวิตนี้นะก้อง เดี๋ยว เคียมิไปเอาภาพทวิตแป๊บนึง ก้อง ชิบอยู่ไหนนะ นี่ ทวิตนี้ที่เคียวมิไปเจอนะซึ่ง น้องเขาก็อยู่บริเวณตรงนี้ที่ตรงลูกศรนะ ลูกศรของสีฟ้านะกองกอง เดี๋ยวจะพาไปดูนะ มันอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี้ยแหละเคียวมิ กอง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ก็เอาปู่จงใส่ลงไปอ่ะ จบ เห็นไหม มีกล่องสมบัติ อยู่ด้านหลัง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เอา <laughs> ไม่ขึ้น จงใจ จงใจให้ตกเล็กๆน้อยๆจงใจ จงใจนะของก้อง ก็รับของ หวังว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์กับนายท่านที่ พลาดจุดตรงนี้ไปเยอะนะกองกอง งั้นขอบพระคุณมากเดี๋ยววันนี้เจอกันนะ เจอกันในไลฟ์ค่ำคืนนี้นะกองกอง บ๊ายบายจ้าหนีกองกอง